อ่ะอันนี้ขนมซัง เอาไหมมามีจะกิน
เอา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 ที่ฉัน
ขาย ขายไงครับ มัดยี่สิบเอาเอายี่สิบบาท ตั้ง
แม่ซื้อมาสิ
อ่านี่ขนมซัง ขนมบ้านเราครับ อ่ะไป
ไข่
สวัสดีครับทุกคนครับ เช้านี้ เราอยู่กันที่ บ้านสวนอ้วนน้อยครับเมื่อคืนเรา มานอนกางเต็นท์กันอยู่ที่นี่ครับนี่เต็นท์เราเมื่อคืน บรรยากาศเช้านี้ณสวนอ้วนน้อย นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปเที่ยวตลาดกันครับ ไปดูกันว่า ตลาดตอนเช้ามีอะไร ให้เรา ได้ ซื้อกันบ้าง ไปไหมครับคุณครับ ไปโอเค เอาละทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปเที่ยวตลาดกัน ด้วย เอ ที วี ครับเดี๋ยวเราจะขี่ เอ ที วี กันไป นะครับ อ่า จากสวนน้อยไปตลาดก็ประมาณสัก อ่าครึ่งกิโลน่าจะได้นะครับไปเดี๋ยวเราไป เที่ยวตลาดกันครับ
มันถ่ายอ่ะ อืม ตรงนี้ไม่เกาะแล้วตรงนี้ ที่พี่เคยพายเรือค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราถึง ตลาดนัดคลอง บางเหลียงแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดนัดกันว่า ในตลาดมีอะไรกันบ้างนะครับ
กินมั่งด้วย
อ่ะ ถ้าเราพายเรือมานะครับเมื่อกี้จากสวนอ้วนน้อย อ่ะก็จะอยู่ตรงนู้น นะครับ บ้านสวนอ้วนน้อย อ่าจริงๆถ้าพายเรือมาก็ประมาณ นะฮะ สัก
พี่ก็เคยผ่านไปตรงนั้นด้วยพี่
อ่าห้าร้อยเมตรนะครับ ตลาดนี่จะอยู่ตรง อ่า หน้าวัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูว่า ในตลาดมีอะไรบ้าง อ่ามีอาหารทะเลขาย โหกุ้งเยอะเลย อ่า ถ้าเรามากางเต็นท์นะครับ เราก็สามารถที่จะ มาซื้ออาหารทะเลสดๆ ตรงเนี้ย
ที่ว่ามันขายขนมจีบซาลาเปา
อ๋อ กินไหมกินนมจีบไหมอันนี้ นมจีบซาลาเปาที่ว่าอร่อยนะ มีข้าวยำ ข้าวยำกินไหม กินไหมข้าวยำ ขนมกินไหมขนมขนม ขนม อ่า กิน พี่กินขนมอะไรดี เอาเอาขนมนี้ดีกว่า อันนี้ขนมกวนไหม อ่า แล้วก็ อ่าเอาตะโกอันหนึ่ง พี่กินอะไร นี่อะไรครับ หน้าสังขยาเอาไหม อ่ะเอาไปอันหนึ่งครับ พี่จ่ายตังค์ กี่บาทครับอันนั้น สามสิบกล่องละสิบบาทนะครับอ่าขนมเดี๋ยวเรา ไปกินกับกาแฟกัน สามสิบ จาก บ้านจากนี้ครับบ้านสวนพี่จอยนี่ครับ อ่า ฮะอย่างที่บอกนะครับ อ่าคือ ถ้ามาพักที่บ้านสวนอ้วนน้อย ตอนวันเสาร์เช้าเนี่ย ก็จะมีตลาดเช้าตรงหน้าวัดนะครับแต่ตลาดเนี้ย จะวายเร็วมาก อ่าเขาขายกันแป๊บเดียวเขาก็ อ่าเลิกละนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะ อ่า สั่งหรือว่าจะมาซื้อเองก็ได้นะครับอ่ากุ้งหอยปูปลามีหมด กับที่นี่โห อ่าไปไป นุ่น นุ่นครับผักสดๆจากสวนเซียนัน นะฮะ คนนี้ขายผักบุ้งเราอยู่เมื่อคืนครับ นี่ ครับนะก็มาซื้อผักสดอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลย ใน ขนม พี่ประกาย นะ สวัสดีครับอ่าหมดแล้ว เอา เอาเปียกปูน
ได้แล้วเดี๋ยวเบิดนะ
มีกี่ชิ้น ครับครับ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับเจ้านี้หมดแล้ว หมดเกลี้ยง แป๊บเดียวหมด เหวี่ยงเหวี่ยงไว้ให้แล้วครับ พี่ประกายเดี๋ยวมาเอา กี่ชิ้นครับ <laughs> อ่าครับเอาสี่ชิ้นเลย ยี่สิบบาทพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินกลับมาเอา นี่ ลูกเขาคันครับลูกเขาคัน อันนี้ไว้แกงส้ม อันนี้โดนัทครับ โดนัท <laughs> พี่กินไหมหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง อ่ะซื้อเลยไป อันนี้ขนมซัง เอาไหมมามีจะกิน
เอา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 
ขายขายไงครับ มัดยี่สิบเอาเอายี่สิบบาท พอเดี๋ยวไว้ให้มีกินแต่เดี๋ยว
แม่ซื้อมา
อ่านี่ขนมซัง ขนมบ้านเราครับ ขายปือครับ นี่บ้านเราเรียกขนมมด <laughs> ครับ อ่า อ่า ไปขอบคุณครับอ่า ทุกคนครับ เรา เราตั้งงบไว้หนึ่งร้อยบาทครับ นะฮะ อ่าแล้วเราก็ ใช้ เกินงบไปยี่สิบบาทครับ ไหนดูครับพี่เราได้อะไรมั่ง นี่ครับเราได้มาประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยอ่ะไปเดี๋ยวเราไป กินกาแฟ แล้วก็ อ่า กินของที่เราซื้อกันมาครับ
บ้านนะเอาง่
นะ อ๋อหนักอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไป เจอกันที่สวนอ้วนน้อยนะครับอ่า
เอ็มค่ะ
นี้ก็คือ ตลาดเช้า บางเหลียง นะครับทุกคน อ่า จะปั่นจักรยานมาก็ได้จะวิ่งมาเดินมาหรือพายเรือมาก็ได้ครับจากสวนอ้วนน้อย
จะขี่รถเครื่อง
หรือจะขี่รถเครื่องมาขี่ เอ ที วี มาก็ได้ครับ อ่าแต่ต้องตื่นเช้าหน่อยนะครับทุกคนโอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวนอ้วนน้อยครับทุกคนครับ อ่ะทุกคน มาดูกันครับว่าที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยร้อยยี่สิบจริงไหม พี่ซื้อหมูปิ้งกี่บาท เอา ห้าบาทสิบบาท สิบบาทสามสิบ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทอ่ะ สามสิบอันนี้ยี่สิบ อ่า
เขาบอกว่า
เป็นห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ อ๋อร้อยยี่สิบจริงๆอ๋อมีนุ่นอีก มากมากกว่าร้อยยี่สิบครับ
แล้วเหลือเท่าไหร่
ฮะ ขนมเราซื้อมา ห้าสิบบาททั้งหมดนั้น ฮะก็ ร้อยห้าสิบครับจริงๆเราใช้ไปร้อยห้าสิบบาทเราได้ของมาประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น
อันนี้อันนี้สามสิบ
นะถ้าใคร มากางเต็นท์มานอน สวนอ้วนน้อยนะครับ แนะนำเลย ตอนเช้าตื่นไปเช้าๆนะครับแล้วก็ไปตลาด ได้ของมาประมาณนี้ครับแค่ร้อยร้อยกว่าๆร้อยนิดๆนะครับทุกคน